เริ่มข่าวแรกของเรากันเลยนะคะ กับละครเรื่องสายลับสามมิติค่ะ แนว action comedy ก็ได้ฤกษ์ที่จะเลี้ยงปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ถ่ายทำกันมาถึง สิบเอ็ด เดือนค่ะ โดยมีผู้จัดคนเก่งคุณต้นณัฐนนท์แล้วก็แม่หนูสวงสุดาแห่งค่ายชลลัมพีนะคะ พี่เป้าตระกูล แล้วก็ทัพนักแสดงคุณปอณัฐวุฒินี่ก็มาพร้อมกับเรียกว่าเป็นผ้าพันคอที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็น้องน้ำตาลพิจักขณา แล้วก็นักแสดงรุ่นใหม่ปีเตอร์เดนแมน น้องมารีนาพัชฉัตรบริรักษ์ แล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ มาร่วมกันสร้างสรรค์สังสรรค์ แล้วก็ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานนะคะ แต่ละคนนี่ใส่ผ้าพันคอสีแดงของสายลับเชนเป็นสัญลักษณ์กันทุกคนเลยค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้ชมภาพเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ ที่ผู้จัดคุณต้นณัฐนนท์บอกว่าแค่ฉากแรกที่พระเอกสายลับเชนจะต้องทะลุจอทีวีออกมาโลกมนุษย์ ตัวพี่ป๋อยังเป็นสีขาวดำเหมือนเมื่อตอนอยู่ในทีวีเนี่ยแค่ตอนนี้เท่านั้นต้องใช้เวลาทำงานร่วมสามเดือนเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ
อืม
คือต้องทะลุออกจากที่เป็นขาวดำออกมาสู่ยุคจริงแบบนี้
ค่ะ
สามเดือนโอ้โห
ตัดต่อแล้วก็ทำ
ตั้งใจ
ซี จี ซึ่งต้องบอกว่าแค่ ซี จี ม้วนแรกที่จะ on air วันแรกนะครับทำพี่ป๋อเนี่ยเป็นขาวดำคนเดียวอย่างเดียวนะครับผ้าพันคอก็เป็นสีแดง
ขาวอย่างเดียวป่ะคะ
ขาวดำเอาดำทำแล้วทำขาวดำอย่างเดียวพี่ป๋อเนี่ยตอนเนี้ยน่าจะประมาณสามเดือนกว่ายังไม่เสร็จเลย
มันยากมากเลยที่การที่แบบเออเราเพิ่งมาเล่นละครแฟนตาซีแนวนี้แล้วมันแบบ โอ้โหมีการถ่ายกรีนด้วยถ่ายเล่นสองครั้งสามครั้งซึ่งบอกว่าต้องบอกว่ากว่าจะได้งานออกมาเนี่ยแต่ผมเชื่อนะครับว่าภาพออกมาน่าจะถูกใจแฟนๆก็ขอฝากละครเรื่องสายลับสามมิติไว้ด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานของชลพีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งบอกว่าเป็นเรื่องที่พวกเราเต็มที่จริงๆครับต้องไอ้ไอ้ที่เรามักจะพูดว่าเต็มที่ในครั้งนี้เต็มที่ที่สุด เป็นบู๊แนวใสสะอาดนะครับดูได้ทั้งครอบครัวไม่ได้รุนแรงมากมายและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเราหลุดทะลุมิติไปพร้อมๆกันกับสายลับสามมิติแล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ อยากได้ผ้าพันคอสีแดงเลยนะคะ
อืมทีมงานก็ช่างแซวนะคะ บอกว่าดำมีแล้วไม่ต้องทำทำแต่ขาวขาวดำก็เตรียมชมกันนะคะ
ค่ะ ขับแต่ขาว
เป็นแนวใหม่ที่ไม่เคยเห็นกันจริงๆ
ใช
กับการทะลุมิติแบบนี้นะคะ
่
ทีมงานก็ตั้งใจทำงานกันมากๆก็เตรียมอดใจรอชมกันค่ะ
เออ นะ
สายลับสามมิตินะคะ
เมื่อกี้แค่เห็นนิดหน่อยนะฮะก็รู้สึกว่าโอ้โหน่าดูทีเดียวนะฮะใช่ค่ะ
อืม แปลกใหม่นะคะ